เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง ถ้าอยากลงทุนต่างประเทศต้องรู้ 3 เรื่องนี้ มาดูจำนวนคนบ้างนะครับ ที่ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยนะครับในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นเท่าตัวครับ แต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยกลับดีขึ้น สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ EP นี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่คิดนะครับ สนใจอยากจะลงทุนในต่างประเทศนะครับ หรือว่าลงทุนในต่างประเทศอยู่แล้ว ห้ามพลาด EP นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง ถ้าอยากลงทุนต่างประเทศ ต้องรู้ 3 เรื่องนี้ ต้องบอกว่าตั้งแต่มี Money Matters มานะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนเนี่ยสนใจลงทุนต่างประเทศมากขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเราสังเกตได้เลยนะ จากใน Comment Section นะครับ ถามว่าลงทุนต่างประเทศดีไหม ทำยังไงนะครับ ลงที่ไหนดี ซึ่งเราจัดให้เลยใน EP นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลกันดีกว่าครับว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากขนาดไหน ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินนะครับจำนวนเงินที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าในรอบเวลาเพียงแค่ 5 ปีครับ มาดูจำนวนคนบ้างนะครับ ที่ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยนะครับในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นเท่าตัวครับ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ครับที่ทำให้นักลงทุนรายย่อยของไทยเนี่ยสามารถลงทุนในต่างประเทศได้นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการขยับเพดานขึ้นนะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมีโอกาสลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นนะครับโดยในปัจจุบันเนี่ยมีการปรับขยายวงเงินนะครับให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 5 ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 150 ล้านบาทไทยต่อปีครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยอยากลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นก็เพราะว่าตั้งแต่มีโรคระบาดโควิดเนี่ยสภาพเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยหดตัวลงก็จริงนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยกลับดีขึ้น โดยเฉพาะตลาดหุ้นในต่างประเทศผลตอบแทนเนี่ยดีกว่าตลาดหุ้นไทยครับ EP นี้เราจะมาอธิบายให้ฟังครับว่า 3 วิธีการในการที่คุณเนี่ยสามารถลงทุนในต่างประเทศได้มันมีอะไรบ้างและแต่ละแบบเนี่ยมันมีทั้งลักษณะและก็โอกาสอะไรบ้างที่คุณควรจะรู้ไว้ครับ ทางเลือกที่1ครับก็คือการลงทุนในกองทุนรวมไทยที่มีการลงทุนในต่างประเทศครับหรือที่เรียกว่า FIF หรือว่า Foreign Investment Fund ครับมันก็คือกองทุนรวมที่เอาเงินของคุณเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆในต่างประเทศครับซึ่งมีสินทรัพย์ที่หลากหลายต่างกันออกไปนะครับมีอะไรบ้างเช่นตราสารหนี้มีหุ้นมีทองคำมีน้ำมันเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับนักลงทุนไทยสามารถสร้างผลตอบแทนให้สูงขึ้นกว่าเดิมและนอกจากนั้นยังเป็นการช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับการลงทุนของคุณอีกด้วยครับทีนี้มาดูทั้งข้อดีข้อเสียของ FIF กันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อดีก่อนละกันข้อ 1 คือสะดวกและก็ง่ายที่สุดแล้วในปัจจุบันครับสามารถลงทุนผ่านบลจ.
หรือบริษัทจัดการกองทุนได้เลย เพียงแค่คุณเนี่ยเลือกนโยบายที่เหมาะสมครับ ข้อ 2 ครับ เหมาะกับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ และข้อ 3 ครับ ใช้เงินทุนที่น้อยได้ครับ ข้อจำกัดก็คือบางกองเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนที่สูงครับ และก็มีความผันผวนในบางขณะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงได้ครับ คุณต้องเข้าใจตราสารที่คุณลงทุนครับ ทางเลือกที่ 2 ก็คือลงทุนด้วยตัวเองในหลักทรัพย์ในต่างประเทศโดยตรงครับ ซึ่งข้อนี้จะเหมาะมากกับนักลงทุนที่มีความรู้แล้วก็ความชำนาญ แล้วก็ความเชี่ยวชาญสูงครับ เพราะว่าการที่จะไปลงทุนเองในต่างประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับ ถ้าคุณเนี่ยลงทุนในบริษัทหลักทรัพย์ไทยเนี่ยจะไม่มีจำกัดวงเงินครับ แต่ถ้าลงทุนผ่านผู้ให้บริการต่างประเทศเนี่ยจะมีวงเงินจำกัดอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญต่อปีครับ จุดเด่นของการลงทุนในต่างประเทศด้วยตัวเองก็คือ คุณมีทางเลือกในการลงทุนที่หลากหลายครับ และคุณก็มีอิสระในการที่จะเลือกหุ้นต่างๆด้วยครับ และก็มีอิสระค่อนข้างสูง นั่นคือข้อดีใช่ไหมครับ แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันครับ ข้อจำกัดก็คืออาจจะต้องมีการโอนเงินไปต่างประเทศครับ ซึ่งต้องมีการขออนุญาตรายงานธนาคารแห่งประเทศไทยครับ และถ้าหากว่าคุณขายและคุณก็นำเงินกลับมาในปีเดียวกันเนี่ย คุณก็ต้องนำเงินก้อนนั้นเนี่ยมาคำนวณภาษีในปีนั้นด้วยนะครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับ 60 40 ครับ จากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี 100% นะครับ จะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย 40% ด้วยกัน และจะมี 60% ครับ ดูเรานะ แต่ยังไม่ subscribe ก็อยากจะเชื้อเชิญครับว่า subscribe เถอะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีทุกสัปดาห์ ทางเลือกที่ 3 ครับ โอกาสใหม่ในการลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นไทย ข้อนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวช่วยนักลงทุนครับ ให้นักลงทุนเนี่ยมีทางเลือกในการลงทุนมากขึ้นครับ มันเป็นเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ให้กับนักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสลงทุนได้ง่ายและก็ปลอดภัยขึ้นครับ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถลงทุนได้แล้วที่ตลาดหลักทรัพย์ไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีให้เลือกลงทุนอยู่หลายตัวด้วยกันครับ และในอนาคตเนี่ยก็จะมีการตามมาอีกหลากหลายครับ ซึ่งผ่านผลิตภัณฑ์ในตลาดหุ้นไทยนี่แหละครับ ตัวอย่างเช่น ETF DW แล้วก็ DR ซึ่งแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง มาทำความรู้จักกันครับ เริ่มต้นที่ ETF ก่อน ETF เนี่ยมันคือกองทุนรวมที่คุณสามารถซื้อได้ใน SET นะครับ ซึ่งเราเคยทำเรื่อง ETF ไปแล้วอย่างละเอียดนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ แต่ว่าเวอร์ชันสั้นก็คือ ETF เนี่ยย่อมาจาก Exchange Traded Fund ซึ่งมันหมายถึงกองทุนที่คุณสามารถซื้อได้ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนหุ้นเลยครับ มีนโยบายสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับความเคลื่อนไหวของดัชนีครับ หรือราคาสินทรัพย์ที่กองทุนใช้อ้างอิง ซึ่งสามารถอ้างอิงหลักทรัพย์ได้หลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็น ดัชนีหุ้นในประเทศ ดัชนีหุ้นในต่างประเทศ หุ้นรายกลุ่มอุตสาหกรรม รวมไปถึงดัชนีตราสารหนี้และทองคำครับ จุดเด่นของ ETF คือสามารถซื้อขายได้แบบ real time เหมือนหุ้นเลยครับ เช่นซื้อ 11 โมงก็ได้ราคา 11 โมง ซื้อบ่าย 3 ก็ได้ราคาบ่าย 3 ไม่เหมือนกองทุนนะครับ ที่จะได้ราคาตอนตลาดปิด ข้อต่อมาคือซื้อแค่ตัวเดียวเท่ากับกระจายลงทุนในทุกหลักทรัพย์ และค่าธรรมเนียมก็ต่ำกว่ากองทุนรวมทั่วไปครับ ETF เนี่ยเป็นลูกผสมครับ รวมข้อดีของหุ้น และก็ข้อดีของกองทุนเอาไว้ด้วยกัน ให้คุณเนี่ยสามารถลงทุนได้ตามดัชนี เช่น SET 50 และก็ยังมี ETF ที่เป็นหลักทรัพย์ของต่างประเทศอีกด้วยครับ และเร็วๆนี้ต้องคอยติดตาม New ETF ครับ ซึ่งจะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับนักลงทุน และตอนนี้ทั่วโลกก็นิยมมากครับ มันเป็นการลงทุนในเทรนด์ครับ หรือที่เรียกว่า Thematic Investment ซึ่งก็จะเป็นธีมเด่นๆของโลกครับ ยกตัวอย่างเช่น เกมและ e-sport พลังงานสะอาด Biotech Social Media ซึ่งแต่ละธีมเนี่ยน่าสนใจหมดนะครับ เช่นเกมกับ e-sport เกมกับ e-sport เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตลาดเกมเนี่ยใหญ่กว่าตลาดหนังอีกนะครับ ภาวะโลกร้อนก็เหมือนกัน ธีมนี้เนี่ยคนกำลังให้ความสนใจมากๆนะครับ และแน่นอนว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Metaverse ครับ ซึ่งยังไงก็รอติดตามกันนะครับ นอกจาก ETF ที่เขาจะออกมาใหม่นะครับ เขายังจะเพิ่มช่องทางการซื้อขาย ETF อีกด้วยครับ ผ่านทางบลจ. แล้วก็ Selling Agent ครับ เป็นการเพิ่มเติมครับ จากเดิมที่สามารถซื้อขายได้แค่เฉพาะคนที่มีบัญชีหุ้น แล้วก็ Streaming เท่านั้น ต่อมาคือ DW ครับ หรือที่ย่อมาจาก Derivative Warrant หรือแปลเป็นไทยว่าใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ มันก็คือเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ ที่เราสามารถที่จะซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าผ่านกระดานหุ้นได้ โดยราคาของ DW เนี่ยก็จะวิ่งขึ้นลงตามราคาของหุ้น หรือว่าดัชนีอ้างอิงครับ ซึ่งเขาเรียกรวมกันว่าสินค้าอ้างอิง จุดเด่นของ DW คือใช้เงินเริ่มต้นไม่เยอะครับ ใช้ได้ทั้งเป็นการเก็งกำไร แล้วก็เป็นการบริหารความเสี่ยงครับ แล้วก็มี leverage ด้วยครับ ซึ่งจะเหมาะกับคนที่สามารถที่จะแบกรับความเสี่ยงได้สูง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอ้างอิงกับหลักทรัพย์ในประเทศไทย และเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ได้มีดัชนีที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกง ซึ่งก็คือหุ้นสามัญของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงครับ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ มีหุ้นที่น่าสนใจและพวกเราเนี่ยคุ้นชื่อกันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tencent เหมถวน เสี่ยวมี่ และก็ Great Wall Motor ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า DW เนี่ยเหมาะกับคนที่สามารถแบกรับความเสี่ยงได้สูงครับ เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนเนี่ยต้องศึกษาให้ดีเลยนะครับ ก่อนที่จะลงทุน ต่อมาคือ DR ครับ DR ถือว่าเป็นทางเลือกในการลงทุนในต่างประเทศ จากตลาดหลักทรัพย์ไทย DR นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะครับ DR เนี่ยย่อมาจาก Depository Receipt ครับ หรือที่เรียกว่าตราสารแสดงสิทธิการฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศ ถือว่าเป็นทางเลือกการลงทุนประเภทหนึ่งที่สามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นเลยครับ เป็นทางเลือกในการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่จดทะเบียนให้ซื้อขายได้เหมือนหุ้น จุดเด่นของ DR คือใช้เงินลงทุนที่น้อยครับ ข้อ 2 คือได้สิทธิในการลงทุนในต่างประเทศโดยตรงครับ ข้อ 3 คือคุณสามารถซื้อขายได้โดยใช้เงินสกุลบาทครับ ตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ลงทุนใน ETF เวียดนามครับ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะ และเร็วๆนี้เขาก็จะทยอยมีตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ เราเนี่ยอาจจะได้ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ ในกลุ่มที่เมืองไทยไม่ค่อยมีนั่นคือกลุ่มเทคโนโลยี โดยบริษัทชั้นนำของโลก ที่พวกเราเนี่ยคุ้นชื่อคุ้นเคยกันดีผ่าน DR ครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถลงทุนในต่างประเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้ง่ายๆครับ นั่นก็คือถ้าคุณเป็นคนที่มีบัญชีหลักทรัพย์ หรือว่าเปิดพอร์ตหุ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถใช้บริการผ่าน Settrade แล้วก็สตรีมมิ่งได้เลยครับ แต่ถ้าคุณยังไม่มีบัญชี คุณก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆ ผ่านออนไลน์นะครับ โดยสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน www.setinvestnow.com ครับ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยเขาได้รวมข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ละเอียดมากๆครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังรวบรวมการเปิดบัญชีของทั้ง 21 บล.ไว้อีกด้วย และนี่คือ 3 โอกาสใหม่ในการลงทุนในต่างประเทศครับ เป็นไงครับ ฟังแล้วสนใจข้อไหนเป็นพิเศษในแชร์ข้างล่างได้นะครับ นอกจากนั้นแชร์เพิ่มได้นะครับว่าคุณเนี่ยสนใจลงทุนในต่างประเทศประเทศไหนบ้าง แชร์ข้างล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายขอฝากนิดเดียวครับว่าทุกการลงทุนทุกสินทรัพย์เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ก่อนลงทุนเสมอนะครับ ผมเชื่อว่า EP นี้จะถูกใจหลายคนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสนใจลงทุนในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ ให้ YouTube รับทราบเลยว่าให้คุณสนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ